ไป
เอ็งคิดว่าไม้เอ็งจะสู้ข้าได้หรือ
อย่าเข้ามา
มันเล่นอะไรของมันวะไอ้เมฆ
จะเอาไม้สู้กับมีดเลยเอ็งคิดอะไรอยู่
ไอ้เมฆ เฮ้ย
อย่าเข้ามา
อย่าไปทำเด็กมันเลย
ข้าเห็นและข้าสงสารเหลือเกิน
มันเป็นเด็กอย่าไปยุ่งกับมันเลย
พวกมึงต้องการอะไรฮะบอกมา
แต่มันรู้แล้ว
เมฆเอ้ย ถ้ามึงสู้กับเด็กคนนี้ ถ้าคนอื่นเขารู้มึงอายเขาแย่เลยนะเมฆ
แต่มันรู้แผนเราแล้วว่าเราจะไปปล้นเราเก็บมันมาไม่ได้หรอก
มาเข้ามา
เฮ้ยไม่ต้องถึงมือเราหรอก
ฟาดไม่ยั้งอ่ะ
แค่ผีป่าลากมันก็สิ้นเรื่องแล้วเมฆเอ้ย
งั้นเอ็งก็สั่งอีปลาไปฆ่ามันหักคอมันซะ
อิมานังสุปนังโสรนังเอวนังเอวนังสุรนังโอระนังโอระนัง
ทำอะไรฮะ ทำอะไร
โอตานังโอระนัง สมปนัง อุตุดายะ อิวารัง สุรนัง สุรนังพวกผีป่าที่เป็นทาสเป็นบริวารข้าจงล้อมรอบปิดป่าแม้มันออกไปไหนได้ เอามันเลย
มึงเชื่อกูไม่มีของเหรอ
ฮ่าฮ่า ไอเด็กนี่มันคิดอะไรวะเฮ้ยเมฆ ถอยทับ เดี๋ยวเอาผีป่ามาลากมัน
คอยดู เอ็งไม่รอดแน่
โอ้ย กูส่งอุจจาระกูไปก็สิ้นเรื่องแล้วไอเด็กนี่ เรื่องที่น่าแปลกใจ สิ่งที่มึงต้องระวัง คือไอ้สามมันอยู่บริเวณนี้
ไอ้สามมันเลย
เหมือนว่าลุงสามจะอยู่แถวนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะทุกคนก็ วันนี้นะผมเนี่ยเดินทางมาหาท่านอาจารย์นะทุกคนแล้วก็เราเนี่ยเข้ามาป่าลึกนะ ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปคุยกับท่านอาจารย์แล้วก็ปรึกษากันเรื่องที่จะเข้าไปในป่าลึกป่าหินมะพร้านนะ ก็ ช่วงนี้นะผมเนี่ยได้ยินข่าวพวกโจรเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคนก็จะไปปรึกษากับท่านอาจารย์ด้วยเรื่องนั้น คือต้องทำยังไงถึงจะเอาพวกมันให้หมดสักทีนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยมาคนเดียวนะวันนี้คือน้องเผือกแล้วก็น้องต้นกล้าก็ไปเรียนแล้วนะทุกคน ก็มาคนเดียวไม่ได้ชวนน้องเผือกมาด้วยเพราะว่า มันอันตราย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะ ไปนะครับทุกคน ก็ฝนเนี่ยเพิ่ง ตกลงมาแบบใหม่ๆเลยนะคือ พื้นเปียกแฉะเลย ถ้าไม่มีเรื่อง เร่งด่วนนะครับผมก็ไม่น่าจะเดินทางมา เพราะว่าฝนตกหนักนะทุกคน นี่นะ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยเห็ดก็น่าจะขึ้นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนนะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้พาน้องเผือกมาด้วยนะ เพราะว่าฝนเนี่ยมันตกกลัวน้องเผือกเนี่ยจะเป็นไข้เอาเพราะว่าน้องเผือกเนี่ยก็ไม่ให้ตัดผมน้องแกด้วย ไม่รู้เป็นไรนะแกอาจจะถือครอบครัวอาจจะไม่ให้ตัดหรือเปล่าตั้งแต่เด็กนะ ไปทุกคนเดินทางกันต่อดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะทุกคน แป๊บนะแป๊บนะ ได้ยินเสียงอะไรกันไหม เฮ้ยเฮ้ยมีคน
โอ้ย
มีใครไม่รู้นะ
ไหนก็ได้เลย
ยืนคุยกันอยู่ตรงนั้น ไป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  อย่าพวกผมพามเข้าไปนะทุกคน
เรามีอาหารครบเราไม่ต้องกลัว
เออพูดถึง กูก็สำนึกผิดอยู่นะ เรื่องที่ กูไปข่มขืน แฟน ลูกเมียของไอ้ฤาษีมัน
เอ็งจะนึกผิดทำไม ข้าก็ข่มขืนมันเหมือนกัน
ได้ยินเสียงว่า
รู้สึกผิดดิวะ
มีคนพวกมันเนี่ยอาจจะเป็นโจรก็ได้นะ
แต่รู้สึกผิด ข้าก็ยังทำ
ได้ยินว่าไปข่มขืนอะไรทุกอย่าง
วันนี้เราจะไปปล้นกันที่นั่นเลยนะ เอ็งจะไปไหม
ไอ้เสือเมฆ เอ็งไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอวะ
ทุกคน
ข้าไม่รู้สึกหรอกข้าได้เงินข้าก็พอใจแล้ว
มันชื่อเสือเมฆนะ
ข้ารู้สึกว่า เหมือนจะมีคน มาแอบดูนะ
มันอยู่ไหน
มันบอกว่า
ข้าจะตัดคอมันเอง
เหมือนจะมีคนแอบดู ผมหลบก่อนนะทุกคน
เอ็งก็ลองใช้ วิชาเปิดป่าดูสิ
ได้
แต่เท่าที่ข้าสัมผัสได้ มันมีตาแก่คนหนึ่ง มากไปด้วยอาคม มันกำลังตามล่าเราอยู่นะ
ข้ารู้มันเป็นใคร
ถ้าเกิดว่าเราไปตรงนั้น มีหวังพวกข้าโดนปิดแน่
ไอ้สามไง
เหมือนอุ้ยทุกคน
เราอย่าไปสู้กับมันเลยไอ้สามอ่ะ
มันพูดถึงลุงสามนะ
เราสู้มันไม่ได้หรอก
ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะ
อุ้ย
ข้ากลัวข้าจะเสียท่า
เฮ้ย
ข้าคิดว่ามีคนอยู่แถวนี้
ไอ้เสือเมฆ ว่าแต่ มึงไปเอาเสื้อผ้าใครมาใส่วะ
ข้าไปข่มขืนเมียมันมา ข้าก็เลยเอาเสื้อมันมาด้วย
เสื้อผัวมันเหรอ
ใช่
มึงนี่ได้ใจจริงๆ เฮ้ย เจ้าผีป่า พวกทาสพวกบริวาร ถ้าพวกมึงได้ยินกู จงลากคอไอ้คนที่มัน แอบดูเราที ข้ารู้สึกว่า
เฮ้ย โดนโดนโดนมันรู้ตัวแล้ว
เราตามไล่ล่ามันดีกว่า
มันรู้ตัวนะ
แล้ว
เหมือนว่า
เสือเมฆ
พวกมันจะคุยกันวางแผนไปปล้นครั้งใหม่นะ
มึงจะไปไหน
มึงเป็นใครฮะ
เราจะต้องฆ่ามันมันรู้วิธีแล้ว
มันได้ยินแผนแล้วนะ เกิดว่าเราไม่ได้ชีวิตมัน เราเสียเลยนะไอ้เมฆ
มันรู้แล้วว่าเราจะไปปล้น เราต้องไปฆ่ามัน
เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน
มึงจะไปไหน
เฮ้ยมันลงเฮ้ยพอแล้ว พอแล้ว
อ๋อ
จงตาม จงตามมันให้มันหลงป่าให้มันออกจากที่นี่ไม่ได้พวกผีป่า
ผีป้าเอ็งไปแล้ว
มันท่องคาถาอะไรไม่รู้
จงบังทางมัน ไอ้ไฟ
มึงหุบปากไป
เอ็งไปไหน
เอามันให้ได้
เอ็งรู้แล้ว
ต้องการอะไรวะฮะ
ข้าจะฆ่าเอ็ง เอ็งรู้แผนข้าแล้ว เอ็งรู้ว่าข้าจะไปปล้นที่ไหนต่อ
มันชื่อ พวกเสือเมฆเสือไฟนะ ผมได้ยินชื่อมันชัดเจนเลยเมื่อกี้
เอ็งหนีข้าไม่รอดหรอก
แล้วเหมือนว่ามันจะเป็นศัตรูกับลุงสามด้วย
ข้าจะทำอาคมใส่เอ็ง
ไอ้เมฆ
ว่าไง
ยายมันเห็นหน้ามึงนะ
มันไม่เห็นหน้าข้าแล้ว
มันเป็นศัตรูลุงสามนะ พวกมึงต้องการอะไรวะฮะ
ไอ้หนุ่ม
ไล่ปล้นชาวบ้านเหรอ
ข้าจะไม่ทำอะไร
ถ้ามึงหนี มึงโดนหนักกว่าเดิมนะ
นู่นเดี๋ยวนึง พึ่งไล่ปล้นชาวบ้านเหรอฮะ
พวกผีป่ากู
เอ็งรู้เรื่องข้าหมดแล้ว
ทาง เอาไว้หมดแล้ว
ข้าเก็บเอ็งไว้ไม่ได้แล้ว
อย่าคิดที่จะหนีเลย
พ่อนข่มขืนนะนะ ข่มขืนลูกเมียของฤาษี
อิมานัง อิปานังโสปานังวานังกิรานังเวนัง
ท้องคาถาอะไรไม่รู้ทุกคน
วานังโอนัง
โคตรน่ากลัวเลย
นะโมพุทธายะพุทธายะพุทธาย จงปิดป่าไม่ให้มันออกไปไหนได้จงปิดป่าจงปิดป่าให้มันหน้ามืดตามัว
วันนี้ข้าจะเอาหัวเองให้ได้เลย
ให้มันหน้ามืดตามัว จงปิดป่าพวกผีป่าเออแล้วมึงจับมันไม่ได้กูจะฆ่า
มึงท่องอะไรวะฮะ มึงท่องอะไร
อย่างนี้
มึงหุบปากไป
ถ้ามึงนี้
เอ็งตายแน่
มึงโดนหนักแน่หนุ่ม
เอ็งนี่ไม่รอดหรอก
ฮ่าฮ่า
เอ็งนี่ข้าไม่รอดหรอก
ไอ้เมฆ
อะไร
มึงจะตามให้มันเสียเวลาทำไมวะ
ฮ่าฮ่าข้าแกล้งมันเล่น
เรียกผีป่าไปจับก็สิ้นเรื่อง
เอ็งก็ไปจับมันมา
เดี๋ยวข้าจะเสกผีป่าไปจับมึงอยู่นิ่งๆเถอะไอ้เมฆเอ้ยกูสงสารมึง แค่นี้ก็เหนื่อยยากพอแล้ว
เหมือนชื่อเสือเมฆเสือไฟกันนะ
เดี๋ยวมึงจะไปปล้นชาวบ้านอีก
ตอนนี้ เหมือนผมมาได้ยินแบบไม่ควรได้ยินนะ มันโมโหมาก
ผู้ชายข้าข้าทิ้งหมด ข้าปาดคอฟันคอมันให้ตาย
พวกมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย
ข้ารู้สึกว่า
ฮะ
ข้าเสือเมฆ
ไอ้ฤาษีมันจะหนีมาทางนี้นะไอ้เมฆ
ใครวะฤาษีอะฮะ
ข้าเล่นของใส่ฤาษีแล้ว
พวกมึงจับใครมา
อูบมันดับแล้ว น่าจะเป็นฝีมือของไอ้สาม
ไอ้สามเลย จะข้าจะจัดการมันเองไอ้สามเนี่ย
มึงคิดว่าเป็นงานง่ายเหรอไอ้เมฆ
ข้ารู้ว่าจะฆ่าแค้นมัน
เฮ้ย ไม่ง่ายหรอกเมฆเอ้ย มึงนี่คิดอะไรง่ายๆ
ไป
เอ็งคิดว่าไม้เอ็งจะสู้ข้าได้เหรอ
อย่าเข้ามา
มันเล่นอะไรของมันวะไอ้เมฆ
จะเอาไม้สู้กับมีดเลยเอ็งคิดอะไรอยู่
ไอ้เมฆ เอ้ย
อย่าเข้ามา
อย่าไปทำเด็กมันเลย
ข้าเห็นและข้าสงสารเหลือเกิน
มันเป็นเด็กอย่าไปยุ่งกับมันเลย
พวกมึงต้องการอะไรฮะบอกมา
แต่มันรู้แล้ว
เมฆเอ้ย ถ้ามึงสู้กับเด็กคนนี้ ถ้าคนอื่นเขารู้มึงอายเขาแย่เลยนะเมฆ
แต่มันรู้แผนเราแล้วว่าเราจะไปปล้นเราเก็บมันมาไม่ได้หรอก
มาเข้ามา
เฮ้ยไม่ต้องถึงมือเราหรอก
ฟาดไม่ยั้งอ่ะ
แค่ผีป่าลากมันก็สิ้นเรื่องแล้วเมฆเอ้ย
งั้นเองก็สั่งผีป่าไปฆ่ามันหักคอมันซะ
อิมานังสุปนังโสรนังเอวนังเอวนังสุรนังโอรนังโอรนัง
ทำอะไรฮะ ทำอะไร
โอตานังโอรนัง สมปนัง อุตุดายะ อิวารัง สุรนัง สุรนังพวกผีป่าที่เป็นทาสเป็นบริวารข้าจงล้อมรอบปิดป่าแม้มันออกไปไหนได้ เอามันเลย
มึงเชื่อกูไม่มีของเหรอ
ฮ่าฮ่า ไอเด็กนี่มันคิดอะไรวะเฮ้ยเมฆ ถอยทับ เดี๋ยวเอาผีป่ามาลากมัน
คอยดู เอ็งไม่รอดแน่
โอ้ย กูส่งอุจจาระกูไปก็สิ้นเรื่องแล้วไอเด็กนี่ อยู่ที่น่าแปลกใจ สิ่งที่มันต้องระวัง คือไอ้สามมันอยู่บริเวณนี้
ไอ้สามมันเลย
เหมือนว่าลุงสามจะอยู่แถวนี้นะ
กูเลยทำ
แล้วเมื่อกี้ผมท่องคาถาเนี่ยพวกมันก็ถอยออกไปเลย
กูปาดคอไปแล้วไอ้สามมันอยู่นี่
นู่นทุกคน
อย่าไปเล่นกับมัน ข้าว่าเรายังสู้มันไม่ไหวหรอก
ก็จริง
เหมือนว่ามันจะไม่กล้าสู้กับลุงสามนะ
ชอบช่วยคน ชอบช่วยคนไม่มีทางสู้ด้วยไง
สงสัยแผนเราจะพังแล้วเราจะวางแผนใหม่
เป็นไปได้อะ
ไอ้เด็กนั่นมันรู้แล้ว
คนชั่วๆแบบพวกมึงอ่ะต้องเจอลุงสาม
ปากดีเลยนะ
ไอ้หนุ่มมึงจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวผีป่ากูรอกินมึงเองแหละ
เหมือนมันเรียกผีป่ามาจากการผมนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ฮ่าฮ่า มึงไม่น่าล้นหาที่ตายเลยหนุ่มเอ้ย ไว้กำลังสดใส
มึงคิดว่าเพิ่งมีของแค่คนเดียวเหรอฮะ เพิ่งต้องการอะไรฮะไล่ปล้นชาวบ้านอะ ข่มขืนลูกเมียคนอื่นอีก เดี๋ยวสักวันของจะเข้าตัวพวกมึงเอง
ข้ากลัวหรือไงแกพูดอย่างนี้
มันผลร้อยอย่างไรนะ สักวันของจะเข้าตัวพวกมึงเอง
ไอ้หนูน้อยนี่มันพูดอะไรของมันวะ
กูว่าพวกมึงยังไม่เจอของจริงแน่เลย
ขนาดไอ้ฤาษีมันยังคานไปหาลุงสามเลย
ฤาษีไหนไม่รู้นะ เฮ้ย ท่องคาถาใหญ่เลย
เวียนหัวไหมล่ะมึง
ทน มึนหัวจริงๆด้วย ตอนนี้ ผมว่า ต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนละ
ยังไงมึงก็ไม่รอดหรอก
เวียนหัวจริง
เอ็งไม่รอดแน่
ไป
เอ็งโดนของกูแล้ว
ไปก่อน
อย่าคิดจะหนีถ้ามึงหนีเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะ มาหมอ
เอ็งเข้ามาเดินป่าเอ็งไม่รู้หรือไงว่าเป็นถิ่นของใครที่นี่ เสือเมฆเสือไฟเอ็งไม่เคยได้ยินหรือไง
กูไม่ใช่ได้มึงเลือกนะ
เคยได้ยิน
ถ้ามึงมาเป็นทาสกู
มึงทำอะไรกูฮะ
ถ้ามึงเป็นทาสกู
มันหัวจัดเลยทุกคนตอนนี้ ว่า
ถ้ามึงมาเป็นทาสกูกูจะปล่อยชีวิตมึงเลยนะหนุ่ม
รีบไปก่อนดีกว่า
สนใจไหมล่ะ
พวงเป็นคนชั่วกูไม่อยู่เพื่อมึงละ
เราไปวางแผนกันต่อดีกว่าเราไม่ต้องสนใจมัน ยังไงมันก็ไม่เลิก
ไปโดน ไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้มึนหัวมาก มึนหัวมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันทำของอะไรใส่ผม ไปก่อนดีกว่า แล้วมันบอกว่า มันเรียกผีป่ามาจัดการผมนะ โอ้ ไม่คิดว่าจะมาเจอพวกมันด้วย อ๋อ มึนหัวจริง ตอนนี้ ขนาดผมท่องคาถานะ เอาไม่อยู่จริงๆทุกคน แล้วผมเนี่ยมึนหัวมากเลยตอนนี้ ผมว่าเรื่องเนี้ย ต้องไปบอกลุงสามนะ เหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะกลัวลุงสามมาก เสียงพวกมันเงียบไปแล้ว ผมมาได้ยินเนี่ยคือ มันเนี่ยกำลังวางแผนที่จะไปปล้นหมู่บ้านหนึ่งเลยนะ แล้วก็ ได้ยินเหมือนว่าที่มันไปปล้นล่าสุดคือ ไปข่มขืนลูกเมียของท่านฤาษีคนหนึ่งนะ ท่านหนึ่งเลยแหละ แต่ลุงสามเหมือนจะได้ช่วยชีวิตเอาไว้นะ เรื่องเนี้ยต้องถึงท่าน อาจารย์สามของ พวกเรานะผมว่าเฮ้ยมีใครไม่รู้ อยู่ด้านล่าง ไม่รู้ว่าเป็นผีป่าที่มันเรียกมาหรือเปล่า นู่นนะ เดินไปนู่นละ โอเคทุกคน มันหัวจริง ขอออกจากบริเวณนี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้คือผมเนี่ยได้ หลบแล้วก็มานั่งพักในป่านะเพราะว่าผมก็ยังไม่เจอท่านอาจารย์เหมือนกัน แล้วลุงสามผมก็ไม่เจอนะแต่ถ้า มันเป็นแบบเนี้ยผมต้องรีบบอก ลุงสามนะเพราะว่าพวกมันเนี่ยเหมือนว่าจะเกรงกลัวลุงสามอยู่ไม่ใช่น้อย แล้วเมื่อกี้มันท่องคาถาอะไรไม่รู้ผมเนี่ยมึนหัวเลย ผมเนี่ยได้ท่องคาถากลับนะแต่ เหมือนว่าพวกมันเนี่ย จะ พวกมันตามมาแล้วนะทุกคน มันตามกันมาแล้วนะ พวกมึงนี่ตามไม่เลิกนะ มึงต้องการอะไรฮะ กูบอกลุงสามแน่
ก่อนมึงจะรอดไปมึงไม่รอดไปบอกลุงตาแน่
ผมมึนหัวไปหมดแล้วนะตอนนี้คือแล้วมันตามไม่เลิกเลย ไอเสือเมฆกับเสือไฟนะ กูได้รู้ชื่อพึ่งแล้วล่ะ
จับมือไว้
นู่นนะ
เอ็งอยากได้เงินทองไหม
มันอยู่ตรงนั้น
เอ็งอยากได้เอ็งต้องมาไกลๆข้าจะให้เงินทองกับเอ็ง ข้ามีเงินทองเพียบเลย
เงินทองสกปรกกูไม่ต้องการ
เอ็งไม่อยากได้หรือไง
มันทำอะไรใส่ผมไม่รู้ตอนนี้คือมึนหัวไปหมดแล้ว เงินทองสกปรกกูไม่ต้องการหรอก พวกมึงต้องการอะไร ไล่ฆ่าข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ย พวกมึงว่าเพิ่งเป็นคนดีเหรอ
ข้าชอบ
ไม่เจอของจริงอะไม่หลับจำหรอกเพิ่งอะ
ลูกเมียเจ้าบ้านเป็นของของชอบของข้าเลย
ผมว่าผมต้องหลบไปให้ไกลกว่านี้นะ แล้วเสียงใครไม่รู้ด้านล่าง ผมว่าจะมีการ โดนกินหรือเปล่า อาจจะเป็นโจรอีกกลุ่มหนึ่งนะ พวกมึงได้เจอดีนะ
ได้ลูก
เอ็งยังเช็ดได้ไงฮะ
ขอหลบไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามึนหัวไม่ไหวแล้วนะ ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย ผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะ ตอนนี้คือผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ต้องรีบเร่งไปบอกลุงสามโดยด่วน